ครูบาเปลี่ยนไป
ดวงอาทิตย์ของลุงประตู
ศึกษาก่อน
และคริสเตียโนโรนัลโดโรโซ ทั้งหมดนี้อยู่กับผมนนท์โหนสลิงรายงานครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะพวกเราอยู่กับผมนะครับนนท์ซัดด้วยความอะไรนนท์โหนสลิง วาวสักชื่อดีกว่ามันชื่อกูยาวเลยกันช่วงนี้เป็นช่วงหลังเลือกตั้งนะครับก็จะเป็นช่วงของการผลัดเปลี่ยนนะของ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงแต่เราไม่คาดคิดกันเลยครับว่ามันจะเปลี่ยนไปได้เยอะขนาดนี้ครับโดยเฉพาะครูบา ต้องบอกนะว่าเป็นคุณครูอีกคนหนึ่งนะที่ผมค่อนข้างนับถือนะในเรื่องของการไม่ใช้ไฟฟ้า ในก่อนหน้านี้แต่เดี๋ยวนี้เป็นอะไรไปแล้ว <laughs> ตอนนี้ ครูบาของเราได้เปลี่ยนไปแล้วครับเปลี่ยนไปไกลด้วยเนี่ยครูบารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนเอาตรงเลยกูเห็นชื่อนี่แบบกูแทบกรี๊ดเลยนะเว้ย กูกั้นไม่ไหวเลยกู กรี๊ดแล้ว จากที่ต้มมาม่าโดยไม่ใช้ไฟฟ้าอยู่ดีๆ หันหน้ารักลุงตู่เฉยเลยทุกคนจะได้รู้กันในคลิปนี้ว่าทำไมครูบาถึงรักลุงตู่
ทำไมครูบารักลุงตู่ครับ
ใช่ไหมครับ
อ๋อ ก็เพราะว่าลุงตู่เป็นคนดี ลุงตู่มีความกตัญญูกตเวที
กตัญญูกตเวที
ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ในทางพระพุทธศาสนาได้กล่าวไว้ว่า นิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี
คือขอโทษนะครับอันนี้ผมไม่รู้จริงๆผมมันยังโง่ก็ได้นะคือไอ้ความกตัญญูเนี่ยมันมีแค่ลุงตู่คนเดียวหรอกวะอะไรคือเกณฑ์กตัญญูวะ
ไปทำการเอาไว้
คนที่ไม่มีความกตัญญูกตเวทีต่อชาติ
อ๋อ
ศาสนา พระมหากษัตริย์
กตัญญู
เป็นคนไม่ดี เป็นคนอกตัญญูเป็นคนเนรคุณ
เขาหมายถึงกตัญญูต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
เป็นทรพี
เป็นทรพี
กาลีบ้านกาลีเมือง
โอ้โห
ทำให้ประเทศชาติล่มจม อย่าไปเลือกนะ
<laughs> กูเพิ่งรู้เนี่ยว่าความกตัญญูนี่มันกตัญญูต่อบ้านเมืองได้ด้วยนะเนี่ยแฟนตาสติกมากอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำไมครูบาถึงรักลุงตู่นะครับอันนี้ไม่ต้องถามกูเยอะหรือว่าไม่ต้องไป search หาหรือว่าอะไรแล้วนะ ป่าดาวด้วย โอ้ ว้าว โอ้ พลัง กูโดนพลังคนดีแฟนคลับครูบาเลือกลุงตู่กูไม่ได้เลือก กูไม่เลือก กูขอเถียง
ก็อยากจะให้แฟนคลับ หรือผู้ติดตามครูบาทุกคน เลือกลุงตู่กันให้มากๆ จะต้องร่วมแรงร่วมใจเสียสละกตัญญู
กตัญญูอีกแล้วเหรอกูนี่มันลูกทรพี ไอ้คนทรพี ไอ้ลูกทรพีกูนี่มันทัพพีจริงๆเลยผมว่าครูบาน่าจะรักลุงตู่อีกนานนะเพราะว่าดูจาก list คลิปที่ดูแล้วเนี่ย ความบันเทิงอาจจะหายไปเยอะเลยมันเปลี่ยนจากคลิปไหนนะเดี๋ยวผมขอลองดูสิอ๋อ นี่ไงมันมาจากช่วงนี้นะครับเอา
ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างช้าติเลือกลุงตู่เลือกคนดีมือสะอาดเลือกรวมไทยสร้างชาติได้ลุงตู่ได้ลุงตู่
โอ้โห โอ อ้าว อ่าน ตั้งใจ เล่นลุงตู่เล่นลุงตู่ อ๋อกูรู้แล้วมันมาจากคลิปนี้นี่เองพอมาจากคลิปนี้แล้วปุ๊บนี่ก็ยาวเลยครับเพราะว่าเราหาลุงตู่เจอแล้วไงทีนี้เราก็เลยแบบมาดูข้อดีเลย
ข้อดีลุงตู่10 ประกา
เย้เอาเลย
ร 1. รักษาชาติศาสตร์กษัตริย์
โอ้ จ้า ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
2. ซื่อสัตย์เสียสละ
สี่ตึ้งตึ้งตึ้งมีตีกลองเลย
3. ขยัน
ขยันอดทน
อดทน 4. ไม่ช่อฉนทุจริต
ไม่ช่อชนธุรกิจ
5. ไม่คิดละโมบโลภมาก
ไม่คิดละโมบโลภมาก
6. ช่วยปากท้องประชาชน
ช่วยปากท้องช่วยมากๆเลย
7. มีผลงานด
ผลีดีมากผลงานโคตรดี
8. ไม่ขี้โก
ไม่ขี้โกงด้วยโคตรไม่ขี้โกง
ง 9. โปร่งใส ไว้ใจได
ไว้ใจ้ ได้โปร่งใส
10. ทำให้ชาติสงบสามัค
สงบสามัคคีมากๆไอ้เหี้ยมึงเอารถถังออกมายังไงล่ะเพื่อน
คี
อะไรวะ อะไรวะเนี่ย ครูบาสไปเดอร์แมนรักลุงตู่สไปเดอร์แมนรักลุงตู่ด้วยเหรอวะไอ้โอ้โหไอ้สไปเดอร์แมนไอ้สไปเดอร์สลิมไอ้สัส โอ้โห
ครูบาสไปเดอร์แมน รักลุงตู่ ยืนหยัดอยู่ คู่ไทย ไม่หม่นหมอง ลุงตู่ดีมีศีลธรรม ประจำครอง
ฮะ
ชาติเรืองรองได้ลุงตู่ เป็นผู้นำ ครูบาสไปเดอร์แมน
นอกจากสไปเดอร์แมนและไดโนเสาร์ด้วยเหรอวะเนี่ย
ไดโนเสาร์ รัก ลุงตู่ ยืนหยัดอยู่คู่ไทยไม่หม่นหมอง ลุงตู่ดีมีศีลธรรม
เอ้านี่มันคำเดิมนี่อันนี้เนี่ยมีตัวขแมเดินตามหลัง
ประจำครอง เป็น
<laughs> ระวังมันหิวนะมันจะแดกขู่อะไรรู้ป่ะ รวมพลังสร้างตัว
รวมพลัง ช่วยลุงตู่ ให้อยู่ต่อ
คือกูก็พยายามที่จะไม่แบบเอาการเมืองมาเข้ามานะเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยห่างช่วงนี้ใช่ป่ะกำลังตึงกันอยู่นะครับแต่มันก็มีส่วนฮานะเว้ย ก็คือส่วนนี้แหละ ดวงอาทิตย์ลุงตู่ โอ้ ดวงอาทิตย์ลุงตู่ โอ้พลังมาแล้วพลังดวงอาทิตย์ ไอ้นนท์ตายแน่นี่แน่ ไอ้พวกส้มเน่า
ดวงอาทิตย์ ลุงตู่ เชิดชูชาติ
ดวงอาทิตย์ลุงตู่เชิดชูชาติ
ดวงอาทิตย์ ลุงตู่
สะอาด
สะอาดสว่างไสว
อะไรคือดวงอาทิตย์ลุงตู่อะคือกูงงมากเลยอะไอ้ดวงอาทิตย์นี่มันมายังไงวะกูแถมให้ข่าวแล้วกันเอาละครับมีข่าวตอนนี้นะครับดวงอาทิตย์ของลุงตู่นะครับเป็นดวงอาทิตย์ประดิษฐ์นะครับที่ลุงตู่เนี่ยกำลังทำงานอยู่แล้วก็กำลังจะสร้างอยู่นะครับเป็นผลงานของรัฐบาล8 ปีดวงอาทิตย์ลุงตู่นะครับมาดูกันดีกว่าครับดวงอาทิตย์ลุงตู่เป็นยังไง
ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่
เอ้ยผลงานลุงตู่นะจ๊ะอย่าเคมันน่าอายไทยเปิดตัวดวงอาทิตย์ประดิษฐ์ โอ้ อะไรวะบิ๊กตู่ทำอะไรหลายๆอย่างให้ประเทศมากมายพระอาทิตย์ที่ทุกคนหาว่าเปิ้ลมโนเนี่ยมันคือพระอาทิตย์ประดิษฐ์จากพลาสมาศึกษาก่อนได้ดูบ้างไหมบิ๊กตู่ทำอะไรบ้างการที่เปิ้ลมาสรรเสริญความดีเนี่ยมันเป็นข่าวสารที่ปิดบังหรือไงฮะ ฮะ
ศึกษาก่อน
เอาตู่สร้างพระอาทิตย์ โอ้ สู้พระอาทิตย์ลุงตู่ เฮียอะไรวะเนี่ย อ๋อนี่ไงคนสร้างพระอาทิตย์ด็อกเตอร์ออโตพุทร่วมกับลุงตู่นั่นเองไอ้เหี้ย มีแหล่งข่าวเยอะแยะเลยอ่ะเนี่ยมาดูดิอ๋อนี่ไงดวงอาทิตย์น่ะเป็นพลังงานสะอาดแห่งอนาคตตั้งเป้า10 ปีสำเร็จส่งออกรายได้ว้าวว้าวว้าวดวงอาทิตย์พลาสมาว่ะโคตรตึงเลยอ่ะดูดิก็รอติดตามกันต่อไปนะครับว่าครูบาจะสุดอยู่ที่ตรงไหนครูบายังไม่สุดเนี่ยก็ขอให้ไปเรื่อยๆเพราะว่าความรักเนี่ยมันทำให้คนตาบอดอันนี้เรื่องจริงนะเวลาที่เราตกหลุมรักเนี่ยตอนที่ผมเจอเมียผมครั้งแรกเนี่ยผมบอกเลยว่าคือสวยสุดในหมู่บ้านผมรักเลยผมหลงหน้ามืดตามัวนะมีแสนหมดแสนมีล้านหมดล้านรักเมียนะจ๊ะ
ศึกษาก่อน
ข่าวสุดท้ายครับข่าวบันเทิงกันบ้างดีกว่านะครับน้องๆหนูๆนี่จะเครียดกันตายห่าก่อนหลายๆคนก็น่าจะยังไม่ค่อยรู้พี่เสกโลโซแกเนี่ยออกกำลังกายด้วยนะครับแล้วก็เล่นฟุตบอลนะครับซึ่งเป็นกีฬาที่เราชายฉกรรจ์เนี่ยชื่นชอบกันนะครับหนึ่งนั้นก็เป็นผมด้วยนะครับที่ชอบกีฬาฟุตบอลเสกโลโซโชว์เทพเหมา2ประตูปั่นฟรีคิกชิปข้ามหัวโก ไปดูลีลาพี่เสกโลโซกันหน่อยดีกว่านะครับนี่เรามาดูฟรีคิกครับ เบอร์ 7ครับดูการยืน พี่เสกโลโซนะครับดูการยืนครับ ดูการยืนครับคริสเตียโนโรนัลเสกโลโซปั่นก็โอ้ สู้ โอ้ เสกโรโซ ดูเนี่ยการปั่น ภาพช้าอีกทีหนึ่ง โอ้โหเป็นไงครับนี่แค่ลูกแรกน้องๆมึงดูลูกสองลูกนี้ครับหาว่าฟุกหรือเปล่าครับคุณต้องดูอีกหนึ่งลูกครับ ไอ้เหี้ยแม่งร้องเพลงกันใหญ่เลย ดูอีกลูกครับนี่ครับเสกโลโซครับแตะหลบแล้วโอ้ ไงโอ้ โรโซ โรโซ โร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 โซ มึงดูการชิป เชี่ยประตูแม่งยืนงงอ่ะดีบีไทยเบอร์บาตอฟครับต้องเรียกลูกพี่ทำได้ไงครับดูการตวัดครับทีเดียวครับโอ้โหข้ามหัวผู้รักษาประตูอย่างสวยงามความคมเนี่ยระดับคริสเตียโนโรนัลเสกโลโซจะว่าไปแล้วลูกเตะกูก็ดูสวยดีเหมือนกันนะ เสียดายไม่ได้พูดคำนี้ เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับนนท์โหนสลิงเนี่ยในคลิปนี้นะครับแหมก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเพราะว่าธุระกูนี่มันเยอะเหลือเกินใครที่เข้ามาใหม่นะครับดูจนจบแล้วอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดถูกใจกันเอาไว้ด้วยนะจ๊ะถ้ามีข่าวฮาๆปั่นๆข่าวกระตุกจิตกระชากใจนะครับสไตล์นี้เดี๋ยวเราเจอกันแน่นอนครับผมเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย